กลับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะนินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของ h ัน t ต r แซ่แนวก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิมาอยู่สวนมันเนาะสวนมันที่ฮันเตอร์ปลูกไว้แหละตอนนั้นเสียหญ้าอย่างตายจนออกเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มงามแล้วเนาะเริ่มมีเหือมีแฮงขึ้นมามื้อนี้สิบ่ได้มาเว้าเรื่องมันพี่น้อง มือนไิลป์มะห้ขอคิดเนาะมีไอ้น้องชายคนหนึ่งว่าโอ้ยปุ๊กฮักเลยว่าัศน์ปุ๊กฮักว่าัศนเนาะหาทางออกบ่เจออายขอวิธีทางแน่ขอแนวทางในการแก้ไขแน่สิอยู่แนวใดว่าัศนะเนาะมันก็เลยถือกับอ่าฮันเตอร์ก็เคยโอ้หักได้เนาะเคยโอ้หักคือกันเนาะบ่หลายดอกมือนึง3-4เทื่อแหละการหน้าฮันเตอร์เส้แนวเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาให้ประมาณจะ สามขอก็แล้วกันเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้น้องทรายแล้วพราน้องทรายเราถามมาเนาะโอเคขอที่หนึ่งตัวนี้ต้องยอมหับตัวเองเนาะยอมหับตัวเองให้ได้ว่าตัวเองเสียใจเนาะยอมหับตัวเองให้ได้เลยว่าโอ้โอภากไเนยอมยอมหับแล้วลว่าเฮา,านี่เ,นเสียใจเนาะเราต้องเก็บแบบเก็บกดไว้แบบโแบบมมาถาคือมันเป็นยังคือโ,โซ่คือเสานี่บ่หมอเฮ็ดสัตว์เนาะขอที่หนึ่งนี่ยอมหับเลยโอ้เสียใจแล้วคือมาเป็นลิ้นหมูเนาะเสียว เฮ็ดได้นี่แฟนทิพย์มันเสียใจอกหักแลนี่ไปๆๆพาไปเปิดหูเปิดตาจังหนอจังยังให้มื้อเพาไปหรือว่าให้หมู่เพื่อนยังพาไปลินบ่ได้ม้สิเราได้ตัวนี้ดอกไปลินก่อนจันอยก่อนเนาะไปลินเฮาก็บ่มีความมุ่นซื่ดอกมีแต่หมู่มวนมู่เมาเฮาก็สินั่งกินเหล้าจิบบอกจิบเบียร์ไปเนาะตัวนี้อันที่1เนาะขอที่1นี่มันมัน มันโบโบกปิดว่าตัวเองเสียใจเนาะให้หมูหู้ไปเลยเนาะคันหมูหู้แล้วเนี่ยขาวจีเศร้าเสียใจไวขึ้นอจาจารย์ซาเนาะคันหมูหู้หมูยังเบืองเทอมีผู้หนึ่งทีมันหลักแนมเขาอยู่เด้มันมาหมักเขาก็มีตัวนี้เนาะอ,ะอันที่หนึ่งเนาะอันที่หนึ่งเดิมกินี่เด้วอันที่สองนี่อยากให้กลับมาคิดว่าข้าเห็ดดีสำเนียแลลวเนาะ กาในกรณีว่าเฮานี่เฮ็ดดีสุดแหละกับเขานี่ต้องคิดเเทนสิ่งที่เขาเห็ดเฮาแน่นนเนาะบางคนนี่ก็จะขึ้นว่าโอ้ยหลังจากโอหังปั๊บมันเนีกูสิไปไซไปเฮ็ดยังกูสิอยู่แนวใดสซไปรินบุญมูไปกับแฟนกูสิไปผู้เดียวแบบนี้เนาะตัวนี้อันตรายเนาะมันจะเป็นแบบลักษณะซุ่มมากขวาวัาว,ไวไเขาไว้ได้ขาเฮาคิดแบบนี้เนาะในการโอหักในเขาต้องขึ้นว่าโอ้ย สิบ่มีนบ่อคนมาหมักกูนี่มาต้องคิดนะน,นี่บางคนนี่อหกักปั๊บมานี่ก็คิดว่าแบบลักษณะไอ้กูอหักมาแล้วนี่กูสิไปเวลากูไปลินบุญเนี่ยกูสิไปลินกับใครเนาะไปมูไปกับแฟนกับยังกูสิไปคนเดียวนั่นนี่เนี่ยตัวนี้อันตรายเนาะตัวนี้เดี๋ยวแบบว่ามันสิคือซุ่มมาก,กวัวไปเห้เฮาคือ,อยงงงังบ่หอมไม่แต่คืดเห็นแต่เขาเนาะบางทีก็จะเขา้เขาไปเข้าไปเบิ้งเฟซเบิ้งยังเข้าไปเนาะ เขเบิ้งเฟซเบิ้งยังไปนี่ก็ยากในไรเนาะเห็นก็โอ้ยแต่เห็นมันมีแฟนใหม่นี่แฮงอุย้ยเนาะตายเฮานี่ตายนตตเนาะเขาต้องคึดแนวนั้นเขาต้องคึดว่าโอ้ยสิบุกมีจานนมา้าคนในบ่อมาหมักเขาเนาะตัวที่สามบาานี่เนาะกินในตัวที่สองเนาะตัวที่สามนี่ให้คิดท้าเนาะคิดท้า โอ้เมื่อกี้นี่ข้อที่2เนาะให้คิดหาแบบสิ่งที่เขาเฮ็ดกับเฮานะสิ่งที่เฮาเฮ็ดดีบัดเขาไ้เฮ็ดกับเขานี่นะเขาเฮ็ดให้เฮาซํานึงบ่ได้บัดเฮาเฮ็ดให้เขานี่มันสุดกกสุดป้ายที่เฮาเฮ็ดถือว่าเฮาเฮ็ดสุดอีหลีเนาะก็ยังบ่มีความหมายเนาะ2อันแล้วเนาะ2อัน2อันแล้วทบทวนให้ก่อนอันที่1นี่ให้เปิดเผยเนาะบ่ให โให้เก็บม็มาความหลับไหวว่ากับกับหมูกับเพื่อกนะกับโว่าเราสิไปบอกโกบอกแม่เนาะบอกเสียบอกยังนคนสนิทกับเฮาเนาะเสียผ้าปดินเนอเสียใจสันสีประมาณนี้นะตัวที่สองเนี่ยคือเทนความที่เขาเห็ดกับเฮานะว่าเขาเห็ดดีล้วบอกว่าเขาเห็ดกับเฮาดีนั่นน่ะกันเขาดีกันเขามาเข้าเขาก็คือสีบัวเห็ดเดียวน,น่ะเนาะตัวนี้สําคัญเนาะไปย่างไยาม คนว่ามีคนแอมมังไอ้ปื่มกันครบๆไปไหวเนาะครบเพื่อว่าเพื่อว่าอยากให้มันลืมนะอยากให้มันลืมครบได้แต่ในใจเขาบ่อยากครบแต่ว่าล้มได้ล้มเรียนล้มหัวไปก็สิบ่คอยสนใจเนาะตอนเราในในส่วนเวลา3 4สเดือนทับทิศหรือว่า2 3สเดือนทับิศนี่ก็ยังคืดคิดฮอดอยู่คืดฮอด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 เนาะคืดฮอดกับักเสียอย่างได๋มันเป็นปบบไรเลยเขาต้องคืดถห้มันกว้างขึ้นถ้าว่าเขาใส่เวลาไปประมาณสองสเดือนมันก็สิเริ่มลืมแต่ว่า กันยังบลลืมขักเราเนาะกันยังจิกฤทธิ์หอดอีกเยอะน้อยบารนี้แหละตัวที่สามเนี่เด็ดเด็ดซูสนี่ยแมนตัวนี้ฟังให้ดีเนาะตัวนี้เนาะคันเฮ็ดจุดนี้ได้คันพานจุดนี้ไปก็คือแบบว่าการอุูภาพเนี่ยจะเป็นเรื่องธรรมดาสําหรับเฮาเนาะตัวที่สามนี่ยสำคัญสุดๆตัวนี้เอาบีมันมาเบาเนาะตัวนี้แบบสิบวเบาอ้อมอ้อมเนาะขาเฮ็ดได้นี่แมนโอเคเนาะสิบวเสียใจผสมซะเนาะ ตัวที่สามนี่มันคืดเบียบบ้ามันคืดเขาคืดเบิ่ดลายแหละบ้านี้แล้วเขามาคืดอีกคืดว่าคันบบมี่เขานี่เขากินเขานี่โบยจากแ่บไม่แ้เนาะเขาคืดคืดท่อนี่แหละมันคืดในหัวในจิตในใจมันบบมีเหื่อบบมีแห้งบบมีกระจิตกระใจแหละคืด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 แถมมันเห็นจุดที่ว่าเขาเห็ดในเหาเนาะลักษณะแบบว่า จุดที่เขาเห็ดให้เฮาแบบว่าเสียใจแห้งที่สุดนะคิดให้มันเห็นซั่นอันสิคิดว่าบางคนสิคิดว่าเอ้ยคิดฮอดเขาจังซั่นเนาะบ่ตัวนี้ให้คิดหลายากว่านีคิดไปให้มันเห็นจุดที่ว่าเขานี่เฮ็ดให้เฮาเสียใจซั่ซะจักเทือเนาะ,ะัซะเนาะทั้งๆท,ที่เฮานี่ในกรณีที่ว่าผู้ชายนี่มักผู้หญิงแห้งๆนี่มักแหง้งอีหลีนี่ผู้หญิงสิบ่เห็นคุณค่าเนาะตัวนี้จําไว้ บัดนี้เฮาคืดไปคืดไปจนเห็นสิ่งที่เฮาเฮ็ดให้กับเขาเฮ็ดสุดกกสุดปลายเงินคําอีหยังเอาให้เนาะเงินคําอีหยังเอาห้บัดเฮาขอนําเขานี่บ่ได้คือสมมุติตัวอย่างเนาะตัวอย่างให้ฟังซื่อๆตัวนี้เนาะเดี๋ยวว่าเฮานี่เออมีหยังเอาให้มีหยังเอาให้หาเงินมาได้เอาให้ขนาดว่าพ่อแม่เฮานี่เฮายังบ่ได้ให้เลยเนาะคือส่ํานั้นบ่นี่เฮาให้เขาบดนี้ในกรณีที่เฮาเบิดโตปั๊บมาเนาะมันบ่มีหยังเฮามี สิไปขอยืมน้ำแม่กับโบก้าแนเนาะสมมติว่าเฮาเบิดเงินปั๊บนี่ยเฮาเบิดโตมันสิไปขอยืมน้ำแม่กับโบก้าสิไปขอยืมน้ำไผ่กับโบก้าคือเทนผู้เดียวเลยโอ้คือเฮาเคยได้ตอนเฮามีเงินเฮาให้แฟนเฮาอยู่สันสานเอาในกรณีนี้นะเฮาขอยืมปั๊บมันโบหายหรือว่ามันหายพอได้มันหายน้อยนึงเนาะหายแบบบ่เต็มใจนะหายเลยก็บว่าหายเฮาเนาะทั้งๆที่เฮาเนี่ยตอนที่เฮาหายมันเนี่ยเฮาหายด้วยความเต็มใจเนาะ เออขออยากได้นั่นอยากได้นี่เขาห้ตัวนี้เห็นให้เขาเบื่อเบื่อนี่ถ้าเขาเอามันมาเนี่ยนะเขาได้ก็มันมาใส่ชีวิตห่วมกันนี่ก็ไปบ่ได้ตัวนี้เนาะถ้าเาต้องขึ้นตัวนี้ให้มันได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากทั้งน่องไส้เนาะที่ถามมาเนาะถามมากระสิบอกให้ได้สำนีกแล้วเนาะให้แหง,ง่คิดจากสองสามขออ้อสองสามข้อตัวนี้ถ้าว่าปฏิบัติได้อีรีนี่แมนสบายเนาะเรื่องอกหักงันเตือนในอกหักมือหนึ่งสามสี่เสือสบายไม่มีปัญหายอย่างเนาะ โอเคเนาะขอขอบใจเนาะสำหรับการติดตามหับสมส่อง YouTube ของ Hunter c h a n n e l เนาะจะลืมกดติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Hunter c h a n n e l เฮ็ดคลิปต่อ,ตอไปเนาะโอเคขอขอบใจ